นอกจากการแชร์แล้วนะครับ เราสามารถ embed คลิปครับ หรือฝังคลิปลงไปในเว็บไซต์ที่เราต้องการได้ครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ ข้างๆปุ่มการแชร์ของ YouTube นะครับ จะมีคำว่า embed ครับ ให้เลือกคำว่า embed ครับ สังเกตว่าก็จะมีโค้ดเห็นไหมครับ เราเพียงแค่ copy code นี้ไว้ครับ เสร็จแล้วมาที่หน้านะครับที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล source editor ครับ ในกรณีนั้นเว็บไซต์นั้นต้องมีให้เราสามารถใส่ เอช ที เอ็ม แอล ได้นะครับ หรือว่าใครสามารถเขียนโค้ดเองได้ก็สามารถ copy โค้ดนี้ไปใส่ตรงระหว่าง body นั้นได้เลยครับ กด paste ครับปึ๊บเรียบร้อย หากจะปรับขนาดก็ปรับได้จากตรงนี้นะครับ เช่นความกว้างเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่แล้วแต่ละ สมมุติถ้าเกิดผมต้องการให้ขยายเต็มหน้าจอของเฟรม เอช ที เอ็ม แอล ผมก็ทำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ความสูงก็ประมาณ สี่ร้อยสิบห้า ก็ได้ครับ อันนี้ผมก็กดอัปเดตปึ๊บ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ก็คือคลิปที่ผมสามารถฝังลงไปนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็แค่กด save เป็นอันเรียบร้อยครับ